จากสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี อันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน จากค่า PM 2.5 ที่สูงเกินค่ามาตรฐาน กฟผ.แม่เมาะจึงเดินหน้าพัฒนาระบบบันทึกและแจ้งเตือนไฟป่าหรือ Zero Fire เครื่องมือสนับสนุนทีมลาดตระเวน เฝ้าระวังและระงับไฟป่า พื้นที่กฟผ.แม่เมาะกว่า 90,000 ไร่
จากเดิมที่เรามีชุดลาดตระเวนแล้วไปพบเหตุเจอไฟป่า ก็จะมีโทรเข้าหาศูนย์ลิกไนท์นะครับเพื่อที่จะเป็นคนที่จะกระจายข่าว แล้วก็ส่งให้กับหน่วยงานต่างๆ เข้าไปช่วยทำการดับไฟนะครับ เราก็พบว่าวิธีดั้งเดิมเนี่ยก็พบปัญหาอยู่ว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ยมันกระจัดกระจาย แล้วก็ไม่เป็นระบบ ก็เลยมีความคิดที่จะพัฒนาระบบอะไรขึ้นมา เพื่อจะเก็บเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากการเก็บข้อมูลของเกิดเพลิงไหม้ไฟป่าในพื้นที่ของกฟผ.แม่เมาะก่อน ขั้นตอนวิธีการใช้งานของระบบ Zero Fire นะครับก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ระบบพัฒนา Zero Fire ตัวนี้อยู่บน Line Application นะครับ เป็นการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาในระบบ Line ที่เราใช้ในการทำงานระบบไฟป่าในพื้นที่กฟผ.แม่เมาะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผู้ที่ใช้งานก็คือเป็นผู้ปฏิบัติงานหรือผู้เกี่ยวข้องที่ทำหน้าที่ดับไฟป่านะครับ ขั้นตอนก็เริ่มต้นก็มีแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่เรียกว่าการแจ้งเหตุนะครับ ก็อันนี้คือระบบเดิมที่เรามี ก็คือเป็นระบบที่เราเคยเอาคนลาดตระเวนชุดลาดตระเวนต่างๆ เข้าไป แล้วไปเจอไฟป่าแล้วก็แจ้งแทนที่ตอนนี้แทนที่จะแจ้งที่เป็นที่ศูนย์ลิกไนท์เหมือนเดิมก็ไม่แล้วครับ เราก็เปลี่ยนมาใช้ให้แจ้งบนผ่าน Zero Fire แทน อันนี้ก็จะมีการเก็บ record ที่ชัดเจนเป็นระบบมากขึ้น ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ 2 ที่เราใช้ภาพถ่ายดาวเทียมที่ผ่านพื้นที่ของผแม่เมาะครับเข้ามาประเมินมาส่องเห็นนะครับว่ามีตรงไหนบ้างที่เกิดจุดความร้อนขึ้นมา แล้วเมื่อดาวเทียมตรวจเจอก็จะเป็นการแจ้งเตือน ให้เราทราบว่ามีจุดความร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเติมในเรื่องของการเฝ้าระวังไฟป่านะครับ ก่อนที่มันจะลุกลามใหญ่โตต่อนะครับ เนื่องจากว่าไฟเนี่ยเกิดมาจุดเดียวแล้ว ถ้าเกิดเราทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้เข้าไปดับโดยเร็วนะครับ มันจะเกิดกลายเป็นวงกว้าง แล้วก็การเข้าดับก็จะยากมากขึ้น ระบบที่ 3 ก็จะเป็นระบบการแสดงผลนะครับ เราก็ต้องมีระบบอีกตัวหนึ่งคือการ record เสร็จก็ต้องมาแสดงผลว่าไฟตรงนี้เกิดตรงไหนบ้าง ติดตามต่อว่าเมื่อเกิดแล้วเราเข้าไปดับแล้วหรือยัง มีคนติดตามเพื่อที่เราจะได้ทราบว่าการเกิดจุดไฟป่าในพื้นที่ของกฟผ.แม่เมาะตรงนี้แล้วเนี่ยสถานการณ์มันเป็นอย่างไร มันเกิดขึ้นแล้วเราดับได้หรือดับไม่ได้ ต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรอบใกล้เคียงเข้ามาช่วยดับหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ 3 ที่จะเพิ่มเติมเข้ามา
ไฟป่าและหมอกควันเป็นปัญหาสำคัญสำหรับพื้นที่ภาคเหนือที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงฤดูแล้ง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมาเป็นระยะเวลานาน แม้ว่าทุกภาคส่วนต่างร่วมแรงร่วมใจป้องกันและแก้ไขอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตาม ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.แม่เมาะ ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบกว่า 90,000 ไร่ ก็ได้ดำเนินมาตรการในเชิงป้องกัน เฝ้าระวังพื้นที่รอยต่อระหว่างป่าธรรมชาติ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นให้มากที่สุด ทั้งนี้ได้กำหนดพื้นที่ความเสี่ยงสูง พร้อมทำแนวป้องกันไฟป่าระยะทางกว่า 250 กิโลเมตร และจัดทีมลาดตระเวนพร้อมอุปกรณ์ออกตรวจตรา
ในส่วนของขั้นตอนในการทำงานของตัวแพลตฟอร์ม Zero Fire นะครับก็เมื่อที่พี่ๆเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเนี่ยแล้วก็ป้องกันไฟป่าเนี่ยได้ไปลาดตระเวนในพื้นที่โดยรอบของพื้นที่กฟผ.แม่เมาะเรานะครับแล้วพบว่าพบเหตุไฟป่าขึ้นเนี่ยก็จะทำการแจ้งผ่านระบบ ตัว Zero Fire ข้อมูลที่มีการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะได้ส่งไปทางศูนย์ลิกไนครับเป็นศูนย์กลางในการประสานงานเพื่อจะเข้าดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับก็ข้อมูลก็จะแสดงขึ้นในผ่านตัวแพลตฟอร์มนี้ไปรูปแบบแผนที่จะเห็นเป็นจุดไฟครับถ้าจุดสีเหลืองนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ มีการแจ้งมาและยังไม่ดับ เราก็สามารถที่จะเปิดดูรายละเอียดได้ว่าใครเป็นคนแจ้งจุดนี้ลักษณะเป็นยังไงแล้วก็มีรูปภาพประกอบที่พี่ๆได้ถ่ายรูปไปนะครับว่าอีกทั้งยังเนี่ยเรายังสามารถที่จะเปิดดูเส้นทางของจุดที่แจ้งเข้ามาเนี่ยได้เพื่อที่จะนำทางเราหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าดับเนี่ยไปยังจุดนั้นได้ก็จะเห็นเลยว่าจุดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเส้นทางที่ระบบแผนที่เนี่ย Google Map หรือว่า Apple Maps ที่เราใช้อยู่เนี่ย นำทางไปทางเส้นทางไหนบ้างเพื่อที่จะเข้าไประงับเหตุได้ทันท่วงทีครับ
เราต้อง standby ครับแล้วก็ รับเรื่องนะครับแล้วก็หา พิกัดที่ชัดเจนนะครับว่าแจ้งพิกัดมาว่าจุดนี้ชัดเจนแล้ว แล้วก็เตรียม บุคลากรของเราครับเพื่อออกไปผจญเหตุนะฮะ แต่ทางศูนย์ลิงไนท์เขาเตรียมพร้อมทุกอย่างครับเราต้องมีความกระตือรือร้นนะครับพร้อมที่จะผจญเหตุได้ตลอดเวลานะฮะ เพราะมันเป็นหน้าที่หลักของพวกเราอยู่แล้วครับเพื่อรักษา สุขภาพของประชาชนจังหวัดลำปางนะฮะ
ตัวแอปตัวนี้แอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะบอกเส้นทางนะครับที่ดีที่สุดเร็วที่สุดในการที่จะเข้าถึงจุดเพลิงไหม้นะครับ เมื่อมันไม่เกิดไฟป่านะฮะปัญหาฝุ่นหมอกควัน PM 2.5 ก็จะไม่เกิดสุขภาพของ ประชาชนในรอบๆพื้นที่ของกฟผ.แม่เมาะก็จะดีขึ้นนะครับไม่ต้องสูดดมควันพิษเราก็มีความตั้งใจนะครับว่าการเกิดไฟป่าหรือปล่องควันในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์ ดังนั้นการที่จะให้เป็นศูนย์ได้ก็ต้องมีทั้งกำลังคน มีทั้ง ตัวเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยในการที่จะรักษาคุณภาพอากาศของพื้นที่กฟผ.แม่เมาะ ถือว่าเป็นทำงานร่วมกันระหว่างทั้งหน่วยงานของเราแล้วก็ชุมชนโดยรอบ